แต่ว่าอันนี้เลยละกัน character แต่
ขอถามอันนี้ก่อนเลยขอถามอันนี้ก่อนเลย
อะไร
สรุปมันเป็นหนังแนวไหนกันแน่เนี่ยเพราะว่ามันมีหลายหลายรสหลายอารมณ์มากเลยอ่ะ
โอ้
พี่โอม
นั่นสิครับหนังแนวไหนกันแน่
เออคือทุกคนเป็นลูกคนกลางหมดเลย
ใช่ครับคือทุกคนเป็นลูกคนกลางกันหมดแล้ว เป็นลูกคนกลางที่แบบได้รับความรักไม่เท่ากันแล้วได้มาเจอกัน
เออคือ
ได้มารวมตัวกันแต่แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นซะทีเดียว
เออคือเราจะเคยได้ยินอยู่แล้วครับว่าแบบเออ Wednesday Child อย่างเงี้ยใช่ไหมว่าเออลูกคนกลางจะโดนรักน้อยแล้วไงอันนี้คือรวมตัวกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับรวมตัวกันเป็นแก๊งเลยครับ
เออมันมันเป็นซีรีส์ที่มันดูมีความแบบมีความห้ำหันมีแบบความ
เหมือนเหมือนเดาไม่ถูกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะฉะนั้น
เออ มีทั้งปัญหามิตรภาพความรักอะไรรวมกันอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นให้ให้เจ็ดคนแนะนำเอ่อ character ของตัวเองก่อนดีกว่า
ครับ
ครับสวัสดีครับโอมภวัตครับ รับบทเป็น ก้องนะครับ ก้องก็จะเป็น
ครับ
ลูกคนกลางที่มีความเฮี้ยวๆนิดนึง
เออ
มีความแบบลุยๆสนุกสนุกแต่ก็มีความแบบแอบขี้เก๊กในเวลาเดียวกัน
อ่า
แต่แต่ก็มีคอนฟ lict ข้างในเหมือนกันครับ ต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับ
น้องเจนล่ะคะน้องเจนเป็นลูกคนกลางที่เป็นยังไงคะ
ครับ
ค่ะในเรื่องก็ชื่อแต้มนะคะเป็นลูกเป็นลูกคนกลางที่พ่อแม่เนี่ยทิ้งให้อยู่กับคุณย่าก็จะเป็น feel แบบสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยคุณย่าแบบเป็นเป็นเด็กดี
เออ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
นานี้ล่ะคะนานี้
เออ
ครับผมรับบทเป็นพาลีครับ ซึ่งซึ่งพาลีจะค่อนข้างเป็นตัวละครที่ ออกแนวเพย์บอยครับเป็นเพย์บอยที่เรา คือจริงๆแต่ละตัวละครจะมีปมของของตัวเองอยู่ข้างในครับซึ่งมันก็จะมีมีจุดจุดที่ว่า
ครับ
ในเรื่องก็จะเล่าว่าแบบมันจะมีเรื่องอะไรต่างๆที่ที่ทำไมคนพวกเรามารวมกันถึงเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พาลีน่าจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆแต่ว่าจริงๆคือแบบร้ายมากแต่ว่าจะร้ายไงก็เดี๋ยวรอติดตามดูครับ
เธอตัดผมแล้วเธอหล่อมากจริงๆนะ
อ่า อันนี้ส่วนตัวนะฮะคุณยาย
มากเพราะว่าผมได้เล่นเป็นเด็กสิบแปดนะครับ ใช่ได้แบบได้บทที่แบบอ่อนกว่าอายุตัวเองนะครับคือเป็นเด็กสิบแปดที่มาจากต่างจังหวัดครับผมมาเข้ากรุง
เออ
แล้วก็เป็นคนที่
ครับ
รักในเสียงดนตรีครับผมก็มาเล่นดนตรีในแบบในกรุงเทพครับผมก็แต่ก็ไม่ออกลูกออกนอกนอกทางอะไรอย่างเงี้ยครับผมบอกเพราะว่าแบบสัญญาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยไว้ว่าจะไม่ดื่มเหล้าไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเด็กดีครับผมในเรื่อง
โอเค
นี่
แต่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 เป็นคนปากแจ๋วครับใช่
เรา แต่ เป็นคนปากแจ๋วไว้ก่อน
ใช่
นะครับ
นะคะอัน
ต่อไปพี่เค
หลานชายคุณยาย Phuwin ตั้งศักดิ์ยืนคะ
เอาภูวินภูวินก่อนโอเค
เรา เราเป็นลูกคนกลางแบบไหนในเรื่องนี้
ครับเอ่อในเรื่องผมก็รับบท เอ่อกุลนะครับผมกุลก็จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตสองแบบครับเวลาอยู่กับครอบครัวเวลาอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็จะมีแบบหนึ่งและเวลาอยู่บนโซเชียลเนี่ยก็อาจจะมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก อ่าซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับ
ครับผมโอ้
พี่เคล่ะคะสำหรับพี่เคล่ะคะลูกคนกลางคนสุดท้ายอ๋อยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้าย
ครับผมเคนะครับ รับบทเป็น ครับรับบทเป็นแม็กครับซึ่งแม็กเนี่ยก็เป็นลูกคนกลางที่
ครับ
พี่น้องแล้วก็แม่เสียชีวิตเพราะว่าอุบัติเหตุแล้วพ่อก็ไปบวชเป็นพระทำให้เราเนี่ยอยู่คนเดียวตัวคนเดียวเลยครับ
โอเคนะครับ
พี่พลอยล่ะคะลูก
พี่พลอย
เออหนูก็เป็นลูกคนกลางเหมือนกันค่ะที่พ่อแม่ทิ้งแต่ว่า เมย์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่สุดโต่งกล้าได้กล้าเสียสายเปย์ด้วยค่ะ
อ่า เหรอ
เออนะครับ
คุณยายเข้าใจแล้วกันเป็นสายเปย์
เหรอเปย์มาเยอะ
เปย์มาเยอะเสียมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ นะครับอ่ะเรื่องนี้เขาอะไรนะ
นะคะ ไม่ถือว่าแบบเจ็ดคนเจ็ด character ที่มารวมตัวกันแล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบ dynamic ของเขาที่ว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะ
ทุกคนมีปมหมดนะครับต้องรอติดตามแต่ที่สำคัญคือเดี๋ยวมีเรื่องความรักด้วยเออนะครับอ่ะและนี่คือนะครับ Wednesday Club ครับคนกลางแล้วไง
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ